คุณไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ว่าคุณฉลาดแค่ไหน เพราะความฉลาดที่แท้จริง มักเผยตัวตนผ่านการกระทำเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม ถ้าคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่ในตัวบอกได้เลยว่า คุณอาจกำลังนำหน้า คนรอบข้างแบบไม่ต้องพยายามด้วยซ้ำ สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Kai Idea podcast มาดูกันว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เงียบแต่ทรงพลัง บอกถึงสมองที่เฉียบคมและมองโลกได้ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป พฤติกรรมที่หนึ่ง คุณตั้งคำถามกับทุกสิ่ง แม้แต่สิ่งที่ใครๆ ก็ยอมรับกันแล้ว คนฉลาดไม่เชื่ออะไรง่ายๆ แม้แต่ความรู้ที่คนหมู่มากเห็นว่าถูกต้อง คุณจะสังเกตได้ว่าตัวเองมักตั้งคำถาม เช่น ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ หรือมีวิธีอื่นไหมที่ดีกว่านี้ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง คนส่วนใหญ่เดินตามกรอบที่มีอยู่ แต่คนฉลาดวาดกรอบใหม่ขึ้นมาเอง พฤติกรรมที่สอง คุณสังเกตได้ว่าคนอื่นกำลังโกหก โดยไม่ต้องมีหลักฐาน คุณจับสัญญาณเล็กๆ เช่น น้ำเสียง ท่าทาง หรือจังหวะการพูดได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องรอให้เขาโป๊แตก เพราะสมองของคุณเชื่อมโยงข้อมูลและประสบการณ์เก่าๆ ได้เร็วผิดปกติ ทำให้คุณเห็นอะไรที่คนอื่นมองไม่เห็น คนทั่วไปได้ยินแค่คำพูด คนฉลาดได้ยินเจตนาที่ซ่อนอยู่ พฤติกรรมที่สาม คุณเลือกที่จะเงียบ แทนที่จะเถียงในเรื่องที่ไร้ประโยชน์ คุณรู้ว่าการเอาชนะ บางครั้งไม่ได้มีค่าเท่าสันติ เมื่อเจอคนที่เถียงเพราะอารมณ์ หรือคนที่ไม่พร้อมจะรับฟังเหตุผล คุณเลือกถอนตัว แทนที่จะเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะคุณเข้าใจว่าเวลาและสมองของคุณ มีค่าสำหรับเรื่องที่สำคัญกว่านั้นมาก ไม่ใช่ทุกสนามที่ต้องลงไปสู้ คนฉลาดรู้ว่าเลือกศึกก็สำคัญ ไม่แพ้กับการเลือกที่จะชนะ พฤติกรรมที่สี่ คุณยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ ดีกว่าเสแสร้งว่ารู้ไปซะหมด แทนที่จะกลัวการยอมรับว่าไม่รู้เรื่องอะไรบางอย่าง คุณกลับมองว่ามันคือโอกาสในการเรียนรู้ ในขณะที่หลายคนพยายามโชว์เหนือ คุณเลือกเก็บความไม่รู้มาเป็นพลังในการเติบโต การยอมรับข้อจำกัดของตัวเอง คือการเปิดประตูสู่การพัฒนาตัวเองอย่างแท้จริง พฤติกรรมที่ห้า คุณขำให้กับตัวเองได้ โดยไม่รู้สึกเสียศักดิ์ศรี คุณไม่จำเป็นต้องทำตัวสมบูรณ์แบบ หรือกลัวการโดนล้อเลียน คุณมองความผิดพลาดและความเปิ่นของตัวเองเป็นเรื่องน่ารัก และใช้มันเป็นบทเรียน เพราะคุณรู้ว่าความสามารถในการหัวเราะให้กับตัวเอง คือสัญญาณของความมั่นคงจากภายในที่ลึกซึ้ง คนฉลาดไม่กลัวที่จะดูโง่ เพราะพวกเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ถ้าคุณเห็นตัวเองในพฤติกรรมเหล่านี้ ยินดีด้วยค่ะ คุณกำลังมีทักษะที่คนส่วนใหญ่ไม่มี และนั่นคือข้อได้เปรียบเงียบๆ ที่จะพาคุณไปไกลกว่าที่คิด อย่าลืมว่าความฉลาดที่แท้จริงไม่ใช่การเป็นคนดังที่สุด แต่คือการเข้าใจชีวิตได้ลึกที่สุดต่างหาก ถ้าอยากรู้เคล็ดลับ การพัฒนาตัวเองและมุมมองที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสอน กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยค่ะ เพราะคอนเทนต์ต่อไป อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้แบบไม่รู้ตัว